ไปเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ เดี๋ยวรถตู้ไป
เรือปลาไป ขายนะครับนี่
ยังไม่ถึงเวลา สามเดือนกว่า เดี๋ยวมันได้จักห้าเดือนกัน
โอ้กี่พันตัว
สามหมื่น
สามหมื่น
เออ
ไอ้ทางนั้นนะครับมันตัวใหญ่เลยทางนู้น
อันนี้ปลานิลเด้อตัวใหญ่
มันตัวใหญ่
อันนี้จะสูบอีกต้อง หลังจากมาจากงานแต่งงานมึงสูบ
<laughs>
ต้องไปได้มันจะสูบแล้วมันจะหายไปหมด
ปลาครับปลา ปลาเลี้ยงปลาปล่อย ปลาน้อยๆปล่อยหายเบิด
แม่เพื่อโอเคเลยสิ ไปที่ออกตัดหม้อใหม่ไปที่วิ่งเส้นลัดไป
อืม
ขอนแก่นน่ะ
นกลง มันต้องครอบเงี้ยนกมันลงเยอะ
อ่ะถ่ายตรงนี้ลูก เดี๋ยวดูมันโดด
ปลายังครับปลานิ่นบ่ครับ
โอ้ยปลาคอ
ปลาช่อน
ปลาช่อนโอ้ปลาคอ
ปลาคอนี่
ปลาคอปลาคอลูกปลาคอ
โอมใหญ่แล้วเด็กครับนี่เริ่มใหญ่แล้วเด็ก
สามเดือน
แล้วเท่านิ้วโป้แล้ว
เออเลี้ยงเลี้ยงแกเลี้ยงปีนึง ได้สักตัวละ เจ็ดขีดเดี๋ยวโอเคแล้วนี่
สุดยอดเลยครับ
ปล่อยสี่พันตัวลองดูลองเลี้ยงดู
ปลาคอบัวดิน
ปลาคอ
เดี๋ยวจะจับปลานิลแหละปลานิลเดี๋ยวมึงแต่งงานมึงเสร็จกูค่อยจับ
ครับตัวใหญ่แล้วเลยครับปลานิลเกือบ
ใหญ่แล้วตัวละกิโลตัวละแปดขีดอ่ะ
เกือบโลแล้ว ครับ
ไงกินเนเปียเดี๋ยว เนเปียบดผสมลำ
อ๋อ
มันเหยียบ
เดือน พาเลท
แต่จ้อยเอารถมาหัวหาเอาอย่างนี้เด้อ อ่ารถยนต์เอารถไปหายนัง อันนี้ใหญ่เลย
นี่เบอร์เรนะ
โอ้